EL i-VTEC ค่ะ เครื่องยนต์ i-VTEC นะคะ จดทะเบียนปี 2019 เครื่องยนต์ 1,800 cc เกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้นะคะ Auto Safety Care Plus มีมาให้ มีแผ่น KA ด้วยค่ะ เชิญค่ะ
เชิญค่ะ 81 ลูกค้าคันนี้ Honda Civic EL เครื่องวิทยุออโต้ซีดีระบบ19.9 เกโต้1,804ลูกค้าขา KA และ Auto Plus มีให้ด้วยเรียนเชิญกันที่360,000 บาท ขอบคุณค่ะหน้าลานเปิดมาแล้ว3 0 0 0ลูกลานสตับบิดได้300,000 บาท2,400ระเบียนค่ะ364ระเบียนและสตับบิดได้ 668ค่ะ368หน้าลานสตับบิดได้37772ค่ะเท่าไหร่คะ400,000 บาทขอบคุณค่ะ400,000
เปลี่ยน 400,000
บาทหน้าลานให้มาขอบคุณค่ะได้มากกว่า 400,000 ที่หน้าลานเรียนเชิญบิดราคาได้ตั้งราคาให้สักครู่ 400,000 ที่หน้าลาน 400,000 ที่หน้าลานประมูลให้มาได้มากกว่านี้เรียนเชิญเลยค่ะ400,000 บาท 2,000 ระเบียนค่ะ2,400
เปลี่ยน
ค่ะ404,000ระเบียน6,000ค่ะ
เปลี่ยน
406,000ราคาสู้ต่อไปต่อราคา408,000 บาท 1012ค่ะ14ระเบียนหน้าลานปรุง18ค่ะได้มากกว่านี้เชิญเลย20 ค่ะ22ค่ะ24หน้าลานปรุงสตอบไปได้26 ระเบียน 28ค่ะ 30หน้าลานปรุงค่ะ430,000
เปลี่ยนค่ะ ออนไลน์เปลี่ยน ออนไลน์เปลี่ยนค่ะ
บาท432,400ระเบียนแล้วค่ะ
เปลี่ยน
434หน้าลานปรุง36ระเบียนต่อยกได้
เปลี่ยนค่ะ
438 40หน้าลานค่ะ140 บาท 2,000 ระเบียนค่ะ4244ค่ะ446,800ระเบียนค่ะ 5052ค่ะ452ระตีหน้าลานสตอบไปได้
เปลี่ยน เปลี่ยน ออนไลน์เปลี่ยน
452,400 ราคาสู้5658หน้าลานค่ะ458,060 ระเบียน 462,400ค่ะ464หน้าลาน66ราคาสู้ต่อไปได้466,000ที่ออนไลน์68ราคาสู้อีกสักไม้70ค่ะ470,000
ออนไลน์เปลี่ยนค่ะ
บาท470,000 บาทนับ1 470,000 บาทนับ2 470,000 บาท
นับหนึ่ง นับสอง
2,000ราคาสู้4,000ราคาเปลี่ยนสู้ต่อบิดได้474,000 6,000ราคาเปลี่ยน476,000 476,000นับ1 478ราคาเปลี่ยนได้สักมาเรเชิญ80ค่ะ480,000
นับหนึ่ง
บาท482,000 482,000นับ1 482,000นับ2
นับหนึ่ง นับสอง
484,000 บาทราคายังสู้สู้ต่อยกได้นะฮะนั่นลานค่ะ8688ราคาสู้90แล้วค่ะ490,000 บาท92ระเปลี่ยน492,000 492,000นับ1 492,000นับ2
นับหนึ่ง นับสอง
492,000 บาทราคาตอนนี้4,000ราคายังสู้ได้มากกว่านี้เรียนเชิญเลยค่ะ494,000 494,000นับ1 494,000นับ2 496,000 บาทได้มากกว่านี้กดไว้ไม่เสียโอกาสลูกค้ากดได้กดเลย498,000ราคานี้อีสมาร์ทเรียนเชิญค่ะ498,000
นับหนึ่ง นับสอง
498,000นับ1 498,000นับ2 498,000 บาทราคาที่ออนไลน์นะใช่ป้ายหมายเลขค่ะ30344
นับหนึ่ง นับสอง
500,000 บาทที่ออนไลน์แล้วค่ะ500,000 บาท500,000 บาทนับ1 500,000 บาทนับ2 500,000 บาท
นับหนึ่ง นับสอง
2,000ราคาสู้ค่ะ502,000 บาท502,000 บาทนับ1 502,000 บาทนับ2
นับหนึ่ง นับสอง
502,000 บาทราคาที่ไลน์30344ซื้อต่อกดต่อราคาได้สู้ได้มากกว่านี้เรียนเชิญค่ะ502,000 บาทราคาตอนนี้ที่ออนไลน์นะ502,000 บาทราคานี้ที่ ออนไลน์ค่ะ นับ3ใครค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 502,000 บาทที่คุณลูกค้าออนไลน์ไปหมายเลข 30344 30344 ประมูลได้ไปในราคา 502,000 บาท ขอบคุณลูกค้าออนไลน์นะคะ